เรายังคงหาสาเหตุการเสื่อมโทรมของหญ้าทะเลที่จังหวัดตรังอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีงานศึกษาที่เราเคยได้นำเสนอไปนะครับ เป็นการศึกษาของนักวิจัยบางท่านที่ไปตั้งกล้องใต้ทะเลแล้วก็พบว่าเหมือนจะเห็นมีเต่าพฤติกรรมของเต่ามากัดกินหญ้าทะเลนะครับ แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งออกมาเปิดเผยสาเหตุเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากระดับน้ำทะเลที่ต่ำกว่าปกติครับ
มียาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ครับ
หลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ปัญหาหญ้าทะเล
แล้วก็หาขนาดของตัวเพื่อ ดู
อันนี้ค่ะจะเป็นตัวหญ้าคาทะเลค่ะที่เป็น
เสื่อมโทรมนะครับ แล้วก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาคสนาม
เมื่อปกติแล้วต้นรากก็
บริเวณเกาะลิบง อำเภอกันตังที่จังหวัดตรัง
ตัวเหง้าเอง
แล้วก็ติดตามโครงการจัดตั้งสถาบันวิจัยเพื่อการอนุรักษ์พยูนและสัตว์ทะเลหายาก ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยตรัง ร่วมกันแถลงข่าวกับนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับ หลังจากที่มีการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาวิกฤตพยูนและหญ้าทะเลตลอดช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ทางนายปิ่นศักดิ์สุรสวัสดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าการเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเลในจังหวัดตรังสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากระดับน้ำทะเลที่ต่ำกว่าปกติครับทำให้หญ้าทะเลเนี่ยอ่อนแอ จากการนำข้อมูลของกรมอุทกศาสตร์ที่ศึกษาความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลในปี 2567 พบว่าระดับน้ำทะเลมีความเปลี่ยนแปลงลดลงต่ำกว่าปกติ มากกว่าทุกปีครับเฉลี่ยประมาณ 30 เซนติเมตรก็เรียกกันว่าเกิดภาวะการกระเพื่อมของน้ำทะเลในมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นกรณีของเต่าทะเลใช่ไหมครับที่มากัดกินหญ้าทะเลเพราะว่าเป็นแหล่งหญ้าทะเลที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะฮะเป็นภาพที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ อธิบดีบอกว่า คืออาจจะเป็นเพราะว่าแหล่งหญ้าตรงนี้มันเหลือน้อยก็ไปรุมส่วนที่เหลือไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้หญ้าเสื่อมโทรมแต่เป็นเฉพาะจุดเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดครับ
พอกระทบต่อเนื่องนะครับวันนี้มันมีต่อเรื่องมีข้อกังวลอย่างยิ่งจะต่อเนื่องตัวพยูนกับเต่านะครับซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลก็ได้มีการบินสำรวจนะครับในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็พบว่าวันนี้เราพบจำนวนพยูนและเต่าทะเลเนี่ยลดลงอย่างปริมาณมากนะครับเพียงแต่ว่าเราเชื่อว่ายังไม่เสียชีวิตเนื่องจากว่าเรายังไม่พบซากนะครับแต่เนื่องจากวันที่สำรวจนะครับเป็นวันที่คลื่นลมไม่อำนวยนะครับรวมถึงน้ำขุ่นมากนะครับทำให้ ตรงนี้ทางกรมขออนุญาตยังไม่ยืนยันเรื่องตัวเลขนะครับแล้วเราอาทิตย์หน้านะครับอีก2อาทิตย์เราจะส่งที่มาสำรวจใหม่นะครับในวันที่อากาศดีแล้วก็น้ำสะอาดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่มากถ้าพยูนจากตรังจะหายทีเดียวเป็นร้อยตัวนะครับก็ทางกรมก็ขออนุญาตนำมาสำรวจและสรุปนำเรียนท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งในช่วง2อาทิตย์ข้างหน้า
และยังได้ขอความร่วมมือไปยังชาวบ้านในพื้นที่ประมงชายฝั่งผู้ประกอบการเดินเรือแล้วก็โรงแรม 3 แนวทางนะครับก็คือให้เดินเรือหรือว่าสัญจรทางน้ำอย่างระมัดระวังไม่ทำประมงในแหล่งหญ้าทะเลครับงดปล่อยน้ำเสียลงทะเลและไม่ก่อสร้างที่จะก่อให้เกิดการ ชะล้างตะกอนแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลด้วยครับ